อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้า dinosaur นะครับ นี่ตัวบะเอกเลยนะครับนี่นี่ซื้อมาราคาเท่าไหร่เอ่ยน่าจะหนึ่งร้อยบาทนะครับจำราคาไม่ได้นะประมาณนี้แหละนะครับอ่าเราจะเอามาเล่นกับนี่นะครับเอามาวิ่งเล่นเป็นเพื่อนกันนะครับจากเจ้าช้างม้าวัวควายแล้วก็ dinosaur ด้วยนะครับนู่นทีเล็กก็มีนะครับอันนี้ก็จะเป็นทีเล็กน้อยนั่นเองนะครับ แกะออกมาดูเลยนะครับ เทนเทนเทนมาแล้วครับโอ้ ดูกล่องรอบหนึ่ง ประมาณนี้นะกล่องอ่ะกล่องไม่มีอะไรไปนะครับ มา นี่นะครับใส่ถ่านมาหรือยังแกะดูหน่อยจ้าใส่ถ่านมาแล้วครับสองก้อนนะครับใส่ถ่านไป ปิดฝาลงเรียบร้อยเนี่ยอันนี้จะเป็นล้อนะครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์นะครับนี่นี่นี่ กดเฮ้ยเป็นระบบกดว่ะ ดูดู อ่าอันนี้เป็นฉากนะ วิ่งผ่านครับมาโอ้โห น่ารักมากเลยนะครับ นะ อ่าไปวิ่งกับเพื่อนๆดีกว่านี่ อืมวิ่งกับเพื่อนๆนะครับ อืมเราจะวัวไปวิ่งด้วย อืม ม้าวิ่งด้วย อืมอันนี้ dinosaur ออกไข่ นี่นะ อันนี้คือเจ้าช้าง นี่ไปเลย นี่เป็นเจ้าควาย โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากเพื่อน กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย